สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พาท่านผู้ชมนะคะมา Big Cleaning ที่บวรราชธานีอโศกค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้เล่นน้ำกันอีกแล้วนะคะ ท่านสมณะฟ้าไทยก็พาญาติโยมค่ะ มา Big Cleaning บริเวณหน้าองค์พระพุทโธรวมถึงสไลเดอร์แห่งนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์หรือว่าล้างห้าสอเสร็จเรียบร้อย สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นชื่นสิ่งที่ชื่นชอบสำหรับเด็กๆ แล้วก็ผู้คนที่มาเยือนราชธานีอโศกค่ะ
กันยาหกสองยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มตมทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหาย เปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลัง คราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคน
แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ที่มีการห้าสอก็คือบริเวณโรงครัวค่ะ ส่วนที่คราวที่แล้วนะคะเอ่อยังห้าสอไม่เสร็จเพราะว่ายังมีน้ำขังอยู่ วันนี้น้ำลดหมดแล้วนะคะ ก็มีการทำห้าสอใหญ่เช่นกันค่ะ
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล